ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เงินเสน่หาอาจถึงล้าน ลุงพลถูกแฉด้วยเงินช่วยจาก FC อาจถึง 7 หลัก หมอปลางง ลุงบ่น หญิงลีคนจ้างงาน กรณีเพจอย่าหาทำโปรแม็กเผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับป้าแตนที่จะถ่ายรูปลงเลขบัญชี ธนาคารส่งให้แฟนคลับโอนเงินมาให้ใช้ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 64 บูมน้อย101 ยูทูบเบอร์ที่ออกจากกลุ่มของลุงพลเปิดเผยว่าสำหรับกรณีนี้ตนไม่ทราบว่าจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีป้าแตนจริงหรือไม่ แต่เมื่อตอนที่ตนยังทำ YouTube อยู่บ้านลุงพล ยืนยันว่าจะมีแฟนคลับจากต่างประเทศโอนเงินผ่าน YouTube ให้ไปมอบให้กับลุงพลป้าแตนเป็นประจำ โดยเงินแฟนคลับที่ผ่านมือตนนั้นประมาณ 4-5 หมื่นบาท แต่มีการโอนผ่านหลายช่อง YouTube และเป็นเงินจำนวนมาก ซึ่งตนมีความมั่นใจว่าจะมีเงินสดหมุนเวียนถึง 7 หลัก ที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถตรวจสอบผ่านบัญชีได้ ตนวิงวอนให้หน่วยงานราชการช่วยไปตรวจสอบบัญชีของลุงพลกับป้าแตนและยูทูบเบอร์ว่ามีเงินหมุนเวียนเท่าไหร่กันแน่ ซึ่งจะมีผลเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของภาษี อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ตนออกมาจากบ้านกกอกก็ถูกแฟนคลับลุงพลโจมตีมาตลอด รวมถึงมีการกล่าวหาว่าตนยักยอกเงินทำบุญสร้างพญานาคจำนวน 50,000 บาท แต่ตนยืนยันว่าเงินจำนวนดังกล่าวไม่มีจริง ส่วนเงินอื่นๆที่โอนเข้าตนนั้นก็ได้มอบให้กับลุงพลป้าแตนทุกบาททุกสตางค์แล้ว นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาเปิดเผยว่าช่วงที่ยังสนิทกับลุงพล มีงานรีวิวร้านอาหาร ตนเป็นคนหางานให้ลุงพลได้ค่าจ้างไป 75,000 หลังจากนั้นตนเองก็เริ่มห่างจากลุงพลที่ลุงพลไปอ้างกับสรรพากรว่ารับงานกับอุ๊บวิริยะงานละ 10,000 บาทแล้ว แต่สังคมน่ะกับสรรพากรคิดเอาว่าจริงไหม ขณะเดียวกันช่วงที่ลุงพลไปร้องเพลงกับหญิงลี จับไมค์ขึ้นเวทีไปร้องเพลงได้ค่าจ้างครั้งละ 20,000 บาท โดยลุงพลไปร้องหลายงาน ตนเองพยายามดีลงานให้ รวมทั้งยังลงทุนไปขับรถรับส่งให้ลุงพลโดยไม่หักเงินด้วย หมอปลาบอกว่าช่วงที่ลุงพลร้องเพลงกับหญิงลีระยะหนึ่ง ลุงเคยบ่นว่าไม่ชอบร่วมงานกับหญิงลี เพราะหญิงลีใช้งานหนัก ตนเองก็สงสัยว่าใช้งานหนักอะไร ช่วงที่ร้องเพลงกับหญิงลี ลุงก็ยังไม่ได้โด่งดังอะไรมาก จึงเตือนลุงพลต่อหน้าว่า ให้จำเอาไว้คนที่มาคบเราตอนที่ลำบากน่ะ ให้ลุงคบไปเถอะเพราะคนเหล่านี้ไม่ได้สนใจเรื่องของชื่อเสียงตอนนั้นลุงพลบ่นอีกว่าหญิงลีใช้ร้องเพลงจนเหนื่อย ร้องครั้งละ 7-8 เพลงได้เงินมา 20,000 บาทจึงเตือนลุงพลอีกว่าร้อง 7-8 เพลง ไม่เกิน 45 นาทีแต่จำได้ไหมช่วงที่ยังไม่มีคนรู้จักลุงพลน่ะต้องทำงานกรีดยางทั้งกลางคืนและกลางวัน บางวันก็ได้ 1,000 บาทบางวันก็ไม่ได้บางวันฝนตกก็ไม่ได้กรีดยางต้องนึกถึงตอนที่ลุงลำบาก แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ร่วมงานร้องเพลงกับหญิงลีอีกเพราะลุงพลเหนื่อย นอกจากนี้เท่าที่จำได้ตนเคยบอกลุงว่าน้ำใจของหญิงลีน่ะน่านับถือต้องนับถือน้ำใจเนื่องจากบางงานที่หญิงลีรับงานให้ลุงเจ้าภาพยังไม่จ่ายเงิน หญิงลีก็เอาเงินตัวเองจ่ายค่าแรงลุงพลไปก่อนพยายามอธิบายลุงพลว่าการได้งานร้องเพลงร้องครั้งละ 7-8 เพลงได้เงิน 20,000 บาท มีบางคนที่ลำบากมากกว่าทำงานเกือบเต็มเดือนถึงจะได้บางคนทำงานได้วันละ300 บาทแต่ลุงพลทำแค่45 นาทีก็ได้ 20,000 บาท แต่การทำงานของลุงพลก็ได้แค่ระยะสั้นๆเท่านั้น ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเปิดเผยว่าจากเดิมที่เคยให้สัมภาษณ์ให้จับตาหมายจับผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ ออกภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 64 แต่เนื่องจากมีคนไปทำอะไรบางอย่างซึ่งตนพูดไม่ได้ทำให้การขอหมายจับของพนักงานสอบสวนในคดีต้องเลื่อนไปออกประมาณเดือนเมษายน 64 ยอมรับว่า สาเหตุส่วนหนึ่งที่ต้องเลื่อนเพราะข้อสอบรั่วประกอบกับพยานหลักฐานบางอย่างแม้จะสมบูรณ์แล้วแต่ชุดทำงานยังไม่เป็นที่พอใจ เพราะยังมีช่องโหว่อยู่และคนร้ายจะใช้เป็นข้อต่อสู้ในคดีได้หากมีการขอศาลออกหมายจับไปคดีขึ้นสู่ชั้นศาลแล้วศาลยกฟ้องก็จะกลายเป็นว่าตำรวจจับแพะดังนั้นจึงต้องหา ลงพื้นที่หาความเชื่อมโยงใหม่แต่ยังย้ำว่าผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ยังเป็นคนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงทั้งนี้ตนเองจะลงพื้นที่ไปบ้านกกอกในสัปดาห์หน้าร่วมกับชุดทำงานด้วย นางระพีพันธ์แก้วสุวรรณผู้ใหญ่บ้านขวาสูงในฐานะฝ่ายปกครองที่ออกค้นหาน้องชมพู่ระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคม 63 เปิดเผยว่า หลังจากทราบข่าวจากทาง Facebook ของแม่น้องชมพู่ในวันที่ 11 พฤษภาคม ช่วงประมาณ 12 นาฬิกาตนเองได้ประสานไปยังผู้ใหญ่นิ่มผู้ใหญ่บ้านกกอกจนกระทั่งทราบว่าเป็นเรื่องจริงจึงได้ประชาสัมพันธ์ช่วงเย็นให้ชาวบ้านช่วยกันหาเบาะแส เช้าวันรุ่งขึ้นตนได้พาชาวบ้านประมาณ 20-25 คนไปช่วยชาวบ้านกกอกกกตูมตามหา ตนเองในฐานะฝ่ายปกครองได้ไปนั่งประชุมและติดตามการค้นหาของน้องชมพู่ ทำงานร่วมกันกับผู้ใหญ่บ้านอีกหลายคนในตำบลกกตูมใช้สถานที่ ลานเต็นท์บ้านน้องชมพู่วางแผนการค้นหาประจำวัน วันหนึ่งตนเองได้แวะเข้าเวรที่จุดคัดกรองโควิดบริเวณแยกเต่างอยเจอกับชายปริศนาคือนายแอมที่อ้างว่าหลงทางมาติดรถกับผู้หญิงคนหนึ่งมาลงที่จุดคัดกรองเพื่อจะเดินทางกลับบ้านตอนนั้นตนเองได้นำข้อมูลชายปริศนาไปรายงานที่ประชุมของฝ่ายปกครอง จำได้ว่าเป็นวันที่ 13-14 พฤษภาคมก่อนพบศพโดยมีการรายงานให้กลุ่มผู้นำชุมชนรับทราบและสังเกตว่าในวงประชุมมีเพียงตาชาญน้าเสริม ในฐานะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และน้าต่าย แต่ไม่มีพ่อกับแม่น้องชมพู่และลุงพลกับป้าแตน ส่วนตัวตั้งข้อสังเกตว่าลุงพล รู้ได้อย่างไรว่ามีชายปริศนาหายไปหรือมีชายปริศนาเข้ามาในหมู่บ้าน หลังบอกว่าให้ตั้งด่านจับตัวคนร้าย ทั้งที่ในวงประชุมไม่มีลุงพล แต่ในอีกมุมก็คิดว่าตาชาญหรือคนในครอบครัวอาจจะเล่าสู่กันฟัง ทั้งนี้ตนเชื่อว่าคดีนี้ต้องมีคนร้าย น้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปเองได้เพราะจุดที่พบศพเป็นพื้นที่ที่ขึ้นไปลำบากและส่วนตัว อยากจะให้จับคนร้ายได้โดยเร็วอยากให้น้องชมพู่ได้รับความเป็นธรรม สำหรับนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่เปิดเผยกับทีมข่าวเมื่อ 11 กรกฎาคม 63 ว่า คนในครอบครัวตนได้ไปประชุมกับผู้ใหญ่บ้านตนจึงทราบว่ามีคนเข้ามาในหมู่บ้านเป็นชายปริศนาต้องสงสัยจึงอยากให้มีการปิดหมู่บ้านตามตัวซึ่งไม่ได้หมายถึงนายแอมแต่เป็นสอจุดพร้อมยืนยันว่าไม่ได้โยนความผิดให้กับใครเป็นเพียงความสงสัยเท่านั้นความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 6:30 น.ที่หมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร นายอนามัยวงศ์ศรีชาและนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาพ่อและแม่ของน้องชมพู่นั้นพร้อมกับยายสมควรหลาโพได้ออกมาใส่บาตรที่บริเวณหน้าบ้านของตาชาญในวาระครบรอบ 9 เดือนการพบศพของน้องชมพู่ ซึ่งวันนี้ครอบครัวของน้องชมพู่นั้นได้เตรียมอาหารที่น้องชมพู่ชื่นชอบประกอบไปด้วยขนมเค้กนมเปรี้ยวและน้ำแดงมาใส่บาตรพระจำนวน4รูปซึ่งวันนี้ทั้งพ่อแม่และยายมีสีหน้ายิ้มแย้มไร้ความกังวลท่ามกลางกระแสข่าวลือในเรื่องของหมายจับในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 64 ต่อมาเวลา 10:30 น.พ่อแม่น้องชมพู่ได้เดินทางไปยังเจดีย์เก็บอัฐิของน้องชมพู่ที่วัดป่าภูผาแอก โดยได้นำช่อดอกไม้เบญจมาศสีขาวไปวางไว้อาลัยที่เจดีย์รวมถึงได้นำอาหารเซ่นไหว้ขนมนมเปรี้ยวและแอปเปิ้ลซึ่งเป็นของโปรดของน้องชมพู่ไปตั้งให้กับดวงวิญญาณของน้องชมพู่ด้วยขณะที่การวางอาหารทั้งพ่อและแม่ก็ได้เรียกน้องชมพู่เป็นภาษาภูไทยให้มารับเอาอาหารที่แม่นำมาให้ นางสาวิตรี วงค์ศรีชาแม่ของน้องชมพู่เปิดเผยว่าวันนี้ตนตั้งใจเลือกดอกไม้สีขาวมาวางไว้อาลัยหน้าเจดีย์เก็บอัฐิเพราะน้องชมพู่เป็นเด็กบริสุทธิ์ วันนี้เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์แต่ตนไม่ได้ให้ความสำคัญว่าเป็นวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักเพราะครอบครัวของเรานั้นรักกันทุกวันอยู่แล้ว แต่วันนี้คือวันที่ 14 ที่มี ความสำคัญกับตนและครอบครัวมากกว่านั้นคือเป็นวันที่ครอบครัวได้รับรู้ถึงการจากไปของน้องชมพู่เพราะในช่วงที่น้องชมพู่นั้นหายตัวไป ในวันที่ 11-13 พฤษภาคม 63 นั้น ครอบครัวของตนก็ยังมีความเชื่อว่าน้องชมพู่ยังมีชีวิตอยู่ จนกระทั่งในวันที่ 14 พฤษภาคม 63 ที่ทราบข่าวการพบศพ และน้องชมพู่ไม่มีวันกลับมาอีกแล้วซึ่งคดีผ่านไปกว่า 9 เดือน แต่ตนและครอบครัวก็ยังมีความหวังทุกวัน และเชื่อว่าตำรวจทำงานอย่างเต็มที่ และตำรวจก็คง หวังอย่างที่ตนหวังว่าสักวันหนึ่งจะสามารถจับคนร้ายได้และไม่ว่านานแค่ไหนตนก็จะรอ ความหวังเท่าเดิมทุกวันไม่เคยมีความริบหรี่ นางสาวิตรีกล่าวต่ออีกว่าแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวลือว่าจะมีการออกหมายจับภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้แต่ตนคิดว่ามันเป็นแค่กระแสข่าวลือและข่าวลือไม่ได้มีความสำคัญกับตน ตนไม่ได้มีความตื่นเต้นเพราะตนมองเพียงการทำงานของตำรวจถ้าจะมีการจับคนร้ายจริงๆตำรวจที่ทำคดี ก็ต้องบอกอะไรตนบ้างแต่ตอนนี้ยังไม่มีการส่งสัญญาณใดๆด้านนายอนามัยผู้เป็นพ่อกล่าวต่อว่า ตนอยากให้น้องชมพู่ไปสบาย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้วิญญาณของน้องชมพู่นั้นกลับมาเกิดเป็นลูกของตนอีกครั้ง และตนก็ยังคงหวังว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้ ส่วนกรณีที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เปิดเผยว่า หมายจับถูกเลื่อนไปเป็นเดือนเมษายน 2564 แม่ของน้องชมพู่บอกว่าจะเป็นกระแสอะไรก็ช่าง ตนก็ยังคงรอการทำงานของตำรวจต่อไป